สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พาพี่น้องเฮาแวะเอาอาหารเข้ามาให้กระรอกน้อยอยู่ในสวนสาธารณะ หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าออกมามื้อนี้บรรยากาศ รู้สึกว่าแดดๆ บดๆ พี่น้อง บ่รู้ว่าฝนจะตกบ่ ผมเอาอาหารกองมาเนี่ย เอาอาหารกองไว้ให้กระรอกน้อยกินพี่น้อง กระรอกน้อยแม่ลูกอ่อนตัวนี้ สีดำ มื้อก่อนนี่ผมออกมาเห็นลูกเพิ่นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันสังเกตเห็นเลย เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งกัน บรรยากาศยังหนาวเย็นอยู่เด้อพี่น้อง ว่าเป็นหน้าร้อนก็จริง แต่ว่าอากาศเย็น พาพี่น้องมาแวะเก็บเอาภาพบรรยากาศความน่ารักของพวกเขาให้เบิ่งนะ กระรอกน้อยบ่ค่อยนิ่งพี่น้อง กระรอกน้อยขี้ย้านช่วง เบิ่งเขาเจ้าทำความสะอาด เพิ่นเป่าขยะออกจากทางนะพี่น้อง เป็นเศษใบไม้ เศษที่เพิ่นตัดหญ้าตัดอันนั้น กำลังดูแลรักษา เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดนำพี่น้อง เพราะว่าสายจักหน่อยคนจะออกมาเล่นหลาย เป็นสวนสาธารณะที่ผมถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่เรื่อยๆ พี่น้องก็อาจจะจื่อจะจำได้เนาะพี่น้อง เมื่อก่อนผมออกมาลูกน้อยเพิ่นอยู่เทิงกกไม้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่สังเกตเห็น สงสัยก็อาจจะบ่แตกต่างจากคนเฮาแหล้วเนาะ เด็กน้อยก็นอนตื่นสาย เบิ่งนกตัวนี้มาลอยกินบักถั่วเขา <laughs> จะเป็นหยังคือไปนั่งหันหลังอยู่พุ้น นกมาบิน <laughs> นกบินลงมาคาบเอาบักถั่ว ลมแฮงพี่น้อง เพิ่นแล่นเป็นบั้งลมนำ อากาศหนาวขนาดมื้อนี้ ถ้าเกิดบ่มีแสงแดดก็ค่อนข้างจะหนาวเย็นอยู่เด้พี่น้อง บรรยากาศที่ประเทศแคนาดา เพราะเป็นประเทศที่หนาวเย็นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง มีหน้าร้อนหรือว่าฤดูร้อนเพียงแค่ 2 เดือนพี่น้อง แต่ว่าปีนี้หน้าหนาวกินไป รู้สึกว่าจะยาวนานเกินไปแล้ว ปกติแล้วเข้าหน้าร้อนแล้วครับ เพราะว่าเดือน 5 เดือน 6 แล้ว แต่ว่าปีนี้หน้าหนาวกินระยะของหน้าร้อนไปยาวไปเติบอยู่ ผมมาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเห็นกระรอกตัวนี้มอมแมมพี่น้อง ปกติแล้วมันเป็นกระรอกที่ขนเรียบดำงามขนาด ก็เป็นธรรมดาเนาะ บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์พี่น้อง แม่ลูกอ่อนสิให้งามอยู่ตลอดมันก็บ่งามคือว่าหั่น ลูกหลายก็วุ่นวายพี่น้อง เพื่อสิให้นมลูกแล้วเนาะ ลูก สังเกตเบิ่งลูกเพิ่นสี่โต สามสี่โต ผมเห็นเมื่อวานเมื่อก่อน เมื่ออาทิตย์ก่อนๆ นี่พี่น้อง บ่แม่นวานก่อนนี่หรอก ผมเคยถ่ายทำคลิปวิดีโอไปอยู่ พี่น้องผู้ใดยังบ่เห็นก็ลองๆ ย้อนๆ กลับไปเบิ่งเอาพี่น้อง เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะถ่ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับกระรอกน้อยอยู่ตลอด ผมโพสต์ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนๆ มีกระรอกน้อยหลายโตอยู่พี่น้อง กระรอกน้อยๆ กำลังเป็นตาแพง กำลังเป็นตาฮัก ผมมาเล่นความสุข เห็นความสุขก็เลยอยากมาแบ่งแชร์ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง พี่น้องเฮาอาจจะบ่ได้มาอยู่ในสถานที่จริง แต่ว่าผมก็จะพยายามเก็บเอาความน่ารักของพวกเขาออกมาให้เบิ่งแบบเป็นธรรมชาติให้ได้ที่สุดพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งผมก็บรรยายบ่ค่อยเก่งพี่น้อง บ่แม่นสายอาชีพทางนี้เนาะพี่น้อง โอ้ แดดออกอุ่นดี แสงแดด เฮาได้รับแสงแดด เฮาก็มีความอบอุ่นเนาะพี่น้อง เป็นพลังหรือว่าเป็นความอบอุ่นมาจากพระเจ้า แสงแดดมีความหมายขนาดพี่น้องอยู่ในประเทศนี้ บ่ว่าแต่ประเทศใดนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่แคนาดาเป็นประเทศที่ค่อนข้างหนาว แสงแดดมีความหมายสำหรับคนประเทศนี้พี่น้อง ยิ่งเป็นช่วงซัมเมอร์แล้ว หรือว่าช่วงหน้าร้อน ผู้คนในประเทศนี้จะออกเที่ยวเต็มที่พี่น้อง เขาจะใส่ความสำคัญกับฤดูร้อนแบบจริงจังนะพี่น้อง ออกเที่ยวออกเลาะตามธรรมชาติ หรือว่าออกแคมปิ้ง ออกหาเลาะหาเที่ยวนะพี่น้อง บางคนจะหยุดงาน หยุดเทคเวเคชั่น ออกหาเที่ยว โดยเฉพาะ เบิ่งเพิ่นขี่รถเลาะหาเป่าเศษขยะตามถนนตาม เขาจะใช้ชีวิตออกเลาะออกเที่ยวเต็มที่พี่น้อง คนประเทศเขาเจ้า เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อน เข้ามาเอาไหม <laughs> จะไปยืนหยังใกล้ๆ เนี่ย เบิ่งมาดเพิ่นพี่น้อง เอ้า ม่วนนี่เพิ่นจะบ่ค่อยชินนำผมปานใดพี่น้อง จะแตกต่างจากเจ้าตุ้ยนุ้ย เจ้าตุ้ยนุ้ยเนี่ยจะชินคลุกคลีนำผมจนได้เอากล้องดันหนีไปเลย ตัวนี้คล้ายๆ เจ้าเทาทองพี่น้อง แต่ว่าหูบ่แหว่ง บ่ค่อยกล้าเข้าใกล้ผมปานใด แต่ว่าก็กินอาหารนำเฮาอยู่ครับ แต่ว่าบ่กล้าเข้ามาใกล้ มานี่ เพิ่นแล่นเวียนข้างเวียนแอวอยู่อ้อม แล่นอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นำผม บางตัวก็จับภาพค่อนข้างลำบากพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขี้ย้าน สะออนธรรมชาติบ้านเมืองเขาเจ้าพี่น้อง อุดมสมบูรณ์แฮง เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในสวนสาธารณะรอบๆ บริเวณให้เบิ่งพี่น้อง เพราะเป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างใหญ่พี่น้อง สังเกตเบิ่ง ทางประตูเข้ามาจะมีสามสี่ประตูพี่น้อง ประตูหนึ่งอยู่หั่น ทางหนึ่ง ประตูจะเข้าได้รอบด้านนะพี่น้อง บริเวณกว้าง นั่งกินอยู่นี่เด้อเจ้า เดี๋ยวข้อยพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อน อันนี้ผมเข้ามาฮอดอยู่นี่จะเป็นช่วงใจกลางสวนนะพี่น้อง เบิ่งกระรอกน้อย มีอยู่ทุกจุดนะพี่น้อง มีอยู่ทุกต้นไม้ เพียงแต่ว่าเพิ่นจะลงมาเล่นนำเฮาบ่แค่นั้น เพราะว่าช่วงนี้กระรอกน้อยขี้ย้านพี่น้อง เพราะว่าคนออกมาเล่นในสวนสาธารณะหลาย ก็เลยเฮ็ดให้กระรอกน้อยอยู่ค่อนข้างลำบาก นอกจากว่าคนที่เคยคลุกคลีกับเพิ่นอีหลี หรือว่าเพิ่นจำเฮาได้ เพิ่นรู้ว่าเพิ่นปลอดภัย แล้วเพิ่นจั่งแล่นเข้ามาหาพี่น้อง เข้ามา สีกำลังงามพี่น้อง กระรอกน้อยช่วง สีกำลังงาม เพิ่นกำลังเปลี่ยนสี กำลังเข้มข้น สีกำลังเข้ม กำลังเงา ฮะ สีเทาดำ คล้ายๆ เทาทอง มีกระรอกตัวหนึ่งที่ผมเคยถ่ายทำคลิปวิดีโอ ผมเอิ้นเจ้าเทาทอง เทาทอง เฮาบ่เห็นเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้บ่รู้เพิ่นไปไส ช่วงนี้เป็นช่วงที่กระรอกน้อยกำลังมีสีสัน กำลังมีความสวยงามพี่น้อง เดี๋ยวจะพยายามเก็บเอาความน่ารักของพวกเขามาให้พี่ให้น้องมาเบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็บ่ค่อยดีนำปานใดมื้อนี้ ลม เดี๋ยวแดด เดี๋ยวลม คล้ายๆ ฝนจะตกนะพี่น้อง รู้สึกว่ามีคนออกมาแคมปิ้ง เอ้ย มา <coughs> ปิ้งย่างบาร์บีคิวพี่น้อง มองลงไปด้านล่างเต็มศาลาเลย อีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงวันหยุดนำพี่น้อง คนก็ออกมาเล่นในสวนสาธารณะเป็นประจำ ด้านล่างกระรอกน้อยเงียบกริบเลยพี่น้อง เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเจ้าจะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างจะมีศาลาหรือว่ามีโรงอาหารนะพี่น้อง เป็นโรง เวลาฝนตกมาเขาเจ้าก็สามารถหลบฝนอยู่หั่นได้ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง คนหลายขนาด อีกอย่างหนึ่งบรรยากาศบ่แน่นอนพี่น้อง มื้อนี้ฝนอาจจะตก ก็เลยเฮ็ดให้คนออกมาเที่ยวได้บ่เต็มที่ เป็นจั่งใดก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะพี่น้อง รู้สึกว่าฝนจะตกบ่ เรื่องใด อากาศบ่ค่อยดี แสงก็บ่ค่อยมีพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย